ตอนนี้เจ้ก็อยู่ที่ดอนเมืองนะคะก็จะเป็นจากอาดอนเมืองไปโฮจิมินซิตี้นะคะก็นั่งเครื่องแอร์เอเชียนะคะก็ก็โอเคนะคะก็นั่งนั่งก็ไม่น,าน่าไม่นานนะคะก็นั่งประมาณ หนึ่งชั่วโมง30นาทีก็ถึงที่โฮจิมินห์แล้วค่ะคิวยาวมากคิวที่รอเขาเรียกว่าอะไรรอทำพาสปอร์ต They have like the same Bangkok t o u same in Bangkok <Okay. S 2> even coffee <c oughs> <c oughs> Ты 3 Сам куа. มีหมดแล้วพาสิตอลอดนี่ปโดนแฮปกับเพราราคาเ่นกาแฟซอกามาอันนี้เบียร์น่าจะ20บ่บบาทมีชไกนเกล็กด้วยไกนเกล็กราคาเท่าไหร่ไม่รู้ กินไก่ค่ะแซแบบ่บๆเผ็ดนิดหน่อยค่ะไม่เผ็ดมากคนไทยน่าจะชอบนะรสชาติาแบบเนี้ยเนาะเก้นในคนที่ชอบเตนเตนใจมันเผ็ดนิดหน่อยซอสอร่อยเนี่ยกินกับเบีย ไายัาเกนไารนาเกนสิ๊หน้าที่ยี่สิบบาทโอเคน้ำราคาหกพันไม่เข้าใจสิบเก้าจองสิบเก s w ม e ี่เจอร์รี่วา h a t like หาร like ากาแฟเจอาหร e าแเจอร์รี่ยิปดื่มดื่ม h a ่มดื่มดื่มดื s มอา่มดเ่มดื e มดื่มดื่มอา่าร่มดื่มดื่มด่มาื่มดื่มดื่มาืามดมด่่่ม่่าเ่าื่่ื่มมด ก็จะมีขนมปังให้ด้วยขนมปังนี่เฟรนเขาเรียกว่าเฟนโทสของอันนี้ที่เวียดนามอร่อยมากกรอบมากเลยมันไม่เหมือนของไทยนะของไทยนี่จะแข็ง You know what's strange? There should be an exchange around here. It's a bad yeah. Starbucks. You know what I didn't see? What's that? Massage. Massage. <laughs> yeah, I think that's a Thai thing. It's more of a Thai thing than a uh -uh. So many gaps. Yeah. I think you. I think it's easier to get a visa for Europeans. Me? For Europeans. Me? No, you're not European. People from Europe. Uh huh. You're from the UK or Switzerland. ตอนนี้จัดก็เรียกแก็บนะคะไปส่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะไซ่ง่อนที่สตรีทฟู้ดนะครับก็เป็นถนนคนเดินของคุณเวียดนามเนาะก็ I'll see it this one yep. I'll see it this huh, hungry. huh? hungry yes Uh. too many things as a <laughs> God. Thailand, some people have still have beards. Yeah. Here nobody has a beard. I don't know what to eat. <laughs> Very long market. Yeah. Big market. <laughs> I think the picture goes send my daughter. <laughs> yeah. yeah

It's all is so fucking good Yes? 5,6,7,8,9,10 10 20 25 You've got enough? Yep, 25 อันนี้มากอ่อกินกับเตียงไก่อันนี้แบบรเทียงหมูจิ้มกับตรง

very traffic, peak a few what time is it? what time Kira? Uh, almost almost 8 almost 8 mm -hmm. almost eight. Uh, Seven. 7, seven. Yeah. lots and lots of bumble the happy people can go <laughs> no, traffic. no traffic no traffic no everything people are not stopped they're just go go sir. go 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 wow lots and lots of people oh. wow it's very busy very really busy <laughs> คนค่อนข้างที่จะเยอะนะก็ห้างก็สะอาดนะก็ทันสมัยค่ะจบทริปแล้วค่ะทริปบันเทิงทริปนะคะก็ที่โฮจิมินห์เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ